สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เมื่อวานก็ดีดกลับขึ้นมาปิดบวกได้นะคะ ชำระราคาช่วงเย็นไปที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ จุด ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย ส่งผลให้มีโอกาสจะเห็นการ rebound ได้สั้นๆนะคะ ทั้งนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของปัจจัยทางด้านพื้นฐานมองว่าเป็นการ rebound กลับขึ้นมาตามทิศทางของตลาดหุ้นจีนนะคะ หลังจากที่ทางการจีนเนี่ยมีความพยายามออกมาตรการต่างๆ เพื่อเข้ามาพยุงในส่วนของการร่วงลงของตลาดหุ้นในช่วงก่อนหน้านะคะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าความกังวลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งได้มีการปรับลดตัวเลข จี ดี พี ของโลกปีนี้ลงนะคะ จากระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ระดับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมองว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน แล้วก็ตลาดเกิดใหม่เนี่ยก็เป็นตัวที่ส่งผลกระทบต่อตัวเลข จี ดี พี ที่ปรับประมาณการลงมาด้วยนะคะ ทำให้มองว่ายิ่งตอกย้ำในเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจจีนที่อ่อนแอและอาจจะส่งผลกระทบมายังตลาดอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยที่เป็นคู่ค้ากับ จีนก็คงจะต้องจับตาในส่วนของทิศทางของเศรษฐกิจจีนกันต่อไปนะคะ อย่างใกล้ชิด ขณะที่ในส่วนของการเจรจาหนี้ ของกรีซเองเนี่ยก็ยังรออยู่ในส่วนของ แผนปฏิรูปรอบใหม่นะคะ ที่ทางเจ้าหนี้จะ สามารถคุยกันได้กับทางกรีซแล้วก็บรรลุข้อตกลงเพื่อให้ความช่วยเหลือกับทางกรีซหรือเปล่านะคะ ก็ ดูมีความคาดหวังเข้ามาเหมือนกันนะคะ นักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะคะ ก็เป็นปัจจัยบวกเข้ามาสั้นๆในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปนะคะ อย่างไรก็ตามยังมองว่าความไม่แน่นอนเองก็ยังมีค่อนข้างสูงนะคะ คงต้องรอลุ้นกันต่อนะคะ ในเรื่องของการประชุมผู้นำยูโรกรุ๊ปในวันอาทิตย์นี้ ส่วนประเด็นเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็ดูเหมือนจะ คลายความกังวลลงกันไปบ้างนะคะ หลังจากรายงานการประชุมเฟดรอบล่าสุดเนี่ยก็ระบุว่าเฟดยังคงจับตาในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจว่าจะมีความแข็งแกร่งมากพอหรือเปล่านะคะ รวมถึง มองว่า ตลาดก็มองกันว่า ทางเฟดเองเนี่ยยังจับตาดูในเรื่องของ ปัจจัยภายนอกเองในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายนอก แล้วก็ส่วน ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยก็ยัง ดูสนับสนุนให้เฟดเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีหน้ามากกว่านะคะ ก็คงต้อง ดูในส่วนของถ้อยแถลงจากประธานเฟดนะคะ ในคืนนี้ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะถัดไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ฉะนั้นเนี่ยถ้ามองใน วันนี้เนี่ยตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า ก็มีลุ้นในทาง ฟื้นตัวสั้นๆนะคะแต่ว่าความผันผวนระหว่างทางหรือว่าระหว่างวันเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างสูงนะคะมองกรอบการเคลื่อนไหว เก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยหกสิบสอง จุดนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เมื่อวานเปิด short ได้ที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ จุดนะคะแต่ว่าตัดขาดทุนออกไปหลังจากที่ผ่านระดับ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด จุดขึ้นไปนะคะในช่วงบ่าย วันนี้แนะนำกลับมาเปิด long นะคะที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบสอง จุดแล้วก็เป้าหมายทำกำไร หกถึงแปด จุดนะคะตัดขาดทุนเมื่อหลุดระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดลงมา ส่วน Single Stock Future นะคะ พี ที ยู หนึ่งห้า มองว่าที่เปิดไว้ระดับ สามร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยเนื่องจากว่าราคาน้ำมันเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมานะคะในระยะสั้นเนี่ยทำให้ ในส่วนของราคาหุ้นเองเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำให้แนวโน้มหลักเนี่ยเปลี่ยนไปจากทิศทางลง รอดูถ้ายืนเหนือระดับ สามร้อยสี่สิบห้า บาทเนี่ยอาจจะเลือกปิดตัดขาดทุนออกไปก่อนแต่ว่าถ้ายังไม่ผ่านขึ้นไปก็ยังให้ถือรอทำกำไรที่ระดับ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ